สวัสดี พบพ้อกับคนกลางป่าสายลุย หลังจากที่กินตำหวายแล้ว มากระตุ้นยางสวนใหม่ เพิ่งกรีดได้2 ปีนี่แหละพี่น้องเอ๋ย เฮาก็ได้ให้พี่น้องเบิ่งอยู่เด้ตอนกรีดเปิดหน้าเนาะ 2 ปีแล้ว กรีดยางมาได้3 ปี ทำ YouTube ได้3 ปี ยังไม่มีผู้ติดตามถึงพันเลยค่ะ ตาว่า เจ้าน่ะพูดไม่เพราะ ก็เลยไม่มีคนติดตาม แม่นบ่ตา เดี๋ยวเฮาสิไปกรีดยางให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ได้ตั้งไว้ได้พี่น้องเอ๋ย เฮาต้องได้ตั้งไว้ก่อน ตั้งไว้ก่อน ไม่มีใครถือ นี่ หลังจากกรีดเสร็จแล้ว ไปพี่น้องเบิ่ง กระตุ้นมีดที่สามเด้อ ของสวนใหม่ มีดที่สาม เพิ่นว่าเพิ่นละกรีดว่าบ่ให้บาดที่สุด แต่ว่าก็ยังบาด เพราะว่ามันเป็นหยังจังบาด บาดอันนี้หมายถึงตาเพิ่นเด้อนี่ ตา มีดไปถืกตาแหละ เพิ่นเลยบ่ยุ่มนี่ สาเหตุมีดตาคือนี่แหละพี่น้อง ตาน่ะมันเป็นคือนี่แหละพี่น้องขา นี่ ตาเพิ่นเป็นคือนี่แหละ มีดไปถืกแล้วก็เลยเป็นบ่ยุ่มเลย งวดหน้าจักสิกรีดได้บ่ได้เนาะ กรีดได้อยู่บ่งวดหน้านี่ เพิ่นสิเป็นบาดนี่แบบนี้นี่ นี่ วันที่สามของการกระตุ้นมีดที่สามเด้อ นี่เด้อ น้ำยางเพิ่นก็เริ่มหยาดได้ บ่คืออันยางอันยอดดำอยู่ที่สวนนะ ปีที่สี่ เปิดมีดแรกยังบ่เห็นหยอดถึงลิ้นเลยเด้อ อันนี้ยังไคแน่พี่น้อง มา ต้นต่อมา เดี๋ยวตั้งไว้ก่อน ไม่ได้เห็นแล้ว ไม่ได้เห็นกรีดเนาะ กรีดแล้วเพิ่นก็คือสีสิไหลปั๊บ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  สองใจพี่น้องเอ้ย ว่าสิเป็นตาปึกกระตุ้นอยู่บ่ เพราะว่าฝนเพิ่นบัดรินน้อย รินย้อยๆๆๆ แต่ไม่ตกเยอะ มาต้นต่อมา ก็จะได้ให้พี่น้องเบิ่งตั้งไว้ก่อน สไตล์คุณ กรีดจังได้ก็ได้ดอกเนาะพี่น้องกระตุ้น นี่ เพิ่นก็เริ่มอยากออกแล้ว มาเลยต้นต่อมา ต่อมา โอ้ หายไป 30 ไหลแล้ว แต่อาจสิบ่ไหลได้โดนเนาะ เพราะว่าเฮาเพิ่งกระตุ้น เม็ดที่สาม ไหลแป๊บเดียวก็ยังไคอยู่ ฮอดลิ้นฮอดโปะพี่น้อง สวนยาง โดนอีกแล้ว โดนตาอีกแล้ว และนี่คือตาเพิ่นดอนนี่เด้อ นี่ เพิ่นสิบ่หุ่มเลยเด้ แล้วก็ปลงใหม่ก็สิเป็นจังซี่ ยากอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย กรีดต่อไป นี่โดนอีกแล้วนี่ หม่องนี่ อ้าว หยาดแล้ว หยดจำจำแล้ว เดี๋ยวกลับไปจั่งสิให้พี่น้องไปเบิ่งยอดดำ กระตุ้นเป็นอาทิตย์แล้ว เพิ่งกรีดปีแรกเนาะ มันยังสูงอยู่ มองเห็นแต่โป๊ะ ต้นต่อมาเลยพี่น้องคะ ฝนรินอีกแล้ว สอยเอาอย่างซี่ ไป ต้นต่อไป 1,600 เด้อ นี่ บ่แม่น 251 หรือยอดดำ ฝนเอ้ย จะตกอยู่บ่ ลงมา มาก็ได้หาเห็ดเผาะ ไหลสู่ต้น ไหลสู่ต้นพี่น้องค่ะ สามมีดนี่ไหลทุกต้นเลย แต่จะนานไหมหรือไม่นาน เริ่มยิ้มนั่น แล้ว ถึงกระโปะไหม สำหรับคลิปนี้เฮาก็สิให้พี่น้องเบิ่งซ้ำนี้เนาะพี่น้องค่ะ เพราะว่า มีวันใหม่อีกเฮาก็สิมากระตุ้นให้อีกเบิ่ง สำหรับคลิปนี้ก็ บายบาย